ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการแต่งห้องเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
ทำช้าทำไม่สวยไม่เนี้ยบราคาบานปลาย
ใช่ ทั้งเสียเวลาเสียเงินเสียความรู้สึก สวัสดีครับคุณผู้ชม EP นี้นะครับผมว่าพิเศษมากๆเลยนะเพราะผมเชื่อว่าใครหลายๆคนน่ะอยากมีห้องสวยๆตามสไตล์ที่เราต้องการนะ
เออ อืม
แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการแต่งห้องเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
อ๋อ
นึก
ผมนึกออกแล้ว ช่างทำช้าทำไม่สวยไม่เนี้ยบราคาบานปลายผมว่าเนี่ยเรื่องใหญ่นะ
ใช่ ใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ยไม่รู้สึกเลยจริงๆนะ
ใช่ครับ
ทั้งเสียเวลาเสียเงินเสียความรู้สึกครับ
ถูกต้องครับ
ปัญหานี้เนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าเขาจะแก้ปัญหาของคุณให้ครบทุกจุดเลยครับแต่งให้ครบจบตามไทม์ไลน์ไว้ใจได้แน่งบแค่ไหนก็จัดให้ครับวันนี้เราจะพาไปดู show unit ที่เขาตกแต่งเอาไว้ว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราพาไปดูแบบละเอียดเลยไปดูเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
ไปครับ
โอ
โอ้ ห้รูหราอลังการ
สุดยอดเข้ามารู้สึกแบบโปร่งโล่งเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะพาให้คุณผู้ชมเนี่ยดูมุมต่างๆห้องก่อนว่าห้องนี้มันสวยงามอย่างที่เรา
อ่ะ
เนี่ย present นะตรงนี้ไหมจะได้เห็นไปพร้อมๆกันแต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่2คนพี่ได้เชิญพี่โอ๊คนะฮะเป็น
ครับ เอ้า
interior consultant ที่เป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้มาด้วยเชิญครับพี่โอ๊ค
โอ้โหผมเชิญครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับคุณ
สวัสดีครับพี่โอ๊คสวัสดี
โอสวัสดีครับ
ปาคุณแทนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมโอ๊กนะครับเป็น
ครับ
Interior Consult ครับของทีม Luxury Living ที่ดูแลโปรเจกต์นี้ครับ
ครับผม
อืมพี่โอครับเมื่อกี้มีคำหนึ่งผมได้ยิน
ครับผม
Luxury Living ใช่ไหมคำว่า Luxury Living เนี่ยมันมีไอเดียหรือว่าแนวความคิดยังไงล่ะครับ
Luxury Living ครับจะมาทำในเรื่องของ
อ่า
Interior Service Solution นะครับที่
โอเค
support ในกลุ่มลูกค้าที่เป็นระดับ High End จนถึงระดับ Super Luxury แล้วก็จะใช้
โอ้
Service ในเรื่องของการออกแบบตกแต่งรวมถึงการ Renovate แล้วก็มีการเลือก prop ต่างๆ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เรียกง่ายๆว่าแทบจะ
โอ้
turnkey เลยครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบครบเลย
ใช่ครับ
ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าคอนเซปต์ห้องนี้เนี่ยโจทย์ที่เราได้รับมาเป็นยังไงถึงได้ดีไซน์ออกมาได้แบบ
หน้าตาแบบ นี้นะ
mood and tone แบบนี้
อ่า
อ๋อครับผม
สีขาวเป็นหลักแบบนี้ครับ
ครับ
จริงๆแล้วห้องเนี้ยครับจะออกแบบในคอนเซปต์ Classy White Atelier
ครับ
โดยการตกแต่งโทนสีที่เป็นสีขาวให้ความรู้สึกโปร่ง
อ๋อครับ
แล้วก็ จะเหมาะกับเป็นแบบ staycation สำหรับ long weekend ประมาณนี้ครับ
อ่ะโอ้ in trend มากสุดยอด
ใช่เป็นไงครับ เข้ามาพื้นที่แรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
โอ้
living room ตรงพื้นที่ living room เนี่ยครับทาง Luxury Living เนี่ยได้ดีไซน์อะไรบ้างครับ
ครับ ห้องนี้ก็จะแต่งเป็นโทนเรียบง่ายครับแต่ต้องนึกถึงรสนิยมของเจ้าของห้องนะครับจะสังเกตได้ว่าเราจะไม่ได้บิวทั้งหมดเราจะเลือกบิวตามจุดสำคัญต่างๆ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
อ๋ออย่าง
แล้ว
คือแค่
ตรงกรอบ
ก็
ตรงนี้
ตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ครับเป็นชุด Entertainment กุด้วยหินอ่อนสีขาว
ว้
อ๋
นะครับ
าว
อครับ
แล้วเราก็จะเลือกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเอาเข้ามา mix กับให้ตรงกับ
อ๋อ
อ่ะ
คอนเซปต์ที่วางไว้
ก็อย่างพวก
ก็คือถ้าลูกค้ามีไอเดียก็คุยกับสไตลิสต์หรือ
นะครับ ใช่ครับเอามาแชร์กันได้ครับ
interior ได้เลยว่าเราจะหาอะไรที่ถูกใจ
ใช่ครับ
ของลูกค้าด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
อืม
โอ้โห โห
ยัง
เฮ้ยประตูเลื่อนไหมพี่
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มันเท่มากเลยครับเหมือนกับแบบเหมือนมันเขาเรียกอะไรเก็บซ่อนปุ๊บตรงเนี้ย
<laughs> อ่า
อ่า
โอ้โห
ครัวซ่อนครับ
แหมวางตั้งแต่ประตูทางเข้าแล้ว
เนาะ ใช่เฮ้ยแล้วคือใหญ่มากนี่ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้อย่างนี้นะผมทำกับข้าวทั้งวันเลยครับ
อ่า แต่ก็อยากรู้ว่าพี่โอ๊คไอเดียการดีไซน์ครัวเนี้ยมันความเป็นมายังไงครับ
ก็จะเน้นโทนสีหลักของห้องอยู่แล้วครับเป็นโทน
อืม
ครับ
ครับ
สีขาวแต่เราก็จะ accent ด้วยเส้นสีดำนะครับ
อืม อื ม
อ่
เพื่อให้มันดู
อ่า
า
มีมิติมากขึ้นก็เราจะแบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็น2ฝั่งนะครับ
อ่า
ครับ
ก็จะมีตู้บิวต่างๆที่บิวเต็มผนังเอาไว้จัดเก็บของต่างๆอะไรประมาณ
ยาวๆอย่างนี้เลย
อืมทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนี่เต็มเลยแล้วอย่างตู้เย็นอันเนี้ยครับผมมัน
นี้นะครับ ใช่ครับ
อ่า
ดีไซน์มันดูเข้ากับทุกอย่างเลยอะ
เนาะ
ครับก็เราเลือกตู้เย็นตัวนี้ของ Bespoke ครับที่เป็นของแบรนด์ Samsung เอามาใช้กับงานดีไซน์ของเรานะครับให้มัน
อ่า ว้า
อืม
เข้ากันกับธีมที่วางแบบไว้ประมาณนี้ครับ
เนี่ยเนาะ detail เล็กๆอย่างนี้แต่มันแสดงถึงความใส่ใจมากๆเลยนะ
ครับ
อ่า
ชอบมาก
โอ้นี่คือ Master Bedroom
ว้า
ใช่ไหมครับคุณโอ๊ค
ใช่ครับ
ว
อ่า
ใช่ครับ
เฮ้ยห้องนี้มันความรู้สึกมันต่างกับข้างนอกนิดนึงเนาะ
ธีมห้องนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบเจ้าหญิงหน่อยนะครับที่ออกแบบมา
อ่าเป็น princess อ่
อืม
ใช่ก็จะมีการดีไซน์ arch โค้งที่เป็นแบบ
า อืม นี่
อ่า
ซุ้มกล่องบังม่านนะครับเพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ที่วางไว้
อืม
ครับ
ครับสวยงามมากๆเลยครับแล้วอย่างตรงเนี้ยครับเห็นที่มีหัวตกแต่งนี่คือแบบยังไงครับเป็นทำไมต้องมีกรอบรูปเยอะขนาดนี้ด้วยครับ
นะครับผมประมาณนี้ ครับ อ๋อตรงนี้จริงๆแล้วมันคือทีวีนะครับ
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องตกใจครับ
ไหนครับนี่เหรอครับ
จริงผู้เนี่ย
ตรงกลางครับตรงกลางครับ
<laughs> นี่ผมนึกว่ากรอบรูปนี่คือทีวีเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นของอะไรอะครับ
จริงๆเหรอฮะไม่ใช่พ็อปเหรอฮะ
ตัวนี้เป็นของ
อันเนี้ย
Samsung ครับชื่อ The Frame นะครับของตัวนี้
อ๋อ
อ๋อคือเขาตั้งใจออกแบบมาให้เหมือนกรอบรูปไปเลยโอ้โหเฮ้ยอันนี้
ก็ ใช่ครับ
อืม
เก๋มาก
ตรงนี้ก็จะอารมณ์เป็นคอนเซปต์เหมือน
เออ
Art of Museum อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าเหมือนเราอยู่ใน museum
ใช่
โอ้โห
เวลาไม่ได้เปิดทีวีก็อารมณ์แบบก็จะมีภาพเอามา mix กันอะไร
ทีเนี้ยสำหรับคนที่อย่างผมเนี่ยไม่มีคอนโดเนาะ
ครับ
อืม
ไปอยู่บ้านเนี้ยแต่อยากใช้บริการ Luxury Living อ่ะก็เลยอยากทราบว่าแบบทาง Luxury Living เนี่ยรับตกแต่งบ้านด้วยหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เราโฟกัสในกลุ่มที่เป็นคอนโดเป็นหลักนะครับตั้งแต่
อ๋อ
room type ที่เป็นสตูดิโอจนถึง three bed
ครับ
หรือตั้งแต่35ตารางเมตรจนถึง150ตารางเมตรจะโฟกัสในกลุ่มนี้เป็นหลักก่อน
อืม ครับ ถ้าต้องการจะใช้บริการกับทาง Luxury Living เนี่ย
ครับ
มันมีขั้นตอนการทำงานหรือการติดต่ออย่างไรบ้างครับ
ง่ายมากๆเลยครับก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจในเรื่องของการใช้บริการกับทางเรานะครับ
ครับ ครับผม
ก็สามารถเข้ามาติดต่อในทางเพจ Facebook ของเราได้นะครับก็จะมีทีมแอดมินคอยให้บริการข้อมูลครับ
อ่า
งั้นผมขอถามนิดนึงได้ไหมฮะว่าอย่างที่เราดูมาเนี่ยคิดราคาอะไรยังไงอะครับ
ครับ สำหรับห้องนี้นะครับก็สมมุติว่าถ้าไปแต่งข้างนอกเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ต้องมีประมาณ
ครับ
20,000 กว่าบาทต่อตารางเมตรอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่ Luxury Living เนี่ยสามารถหันราคาลงมาได้อยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับ
โหถูกลง 10,000เลยเหรอครับ
ก็
15,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น
ใช่ครับ
ทำไมถึงถูกลงได้ขนาดนี้เลยล่ะครับ
ด้วยความที่เรามีโรงงานเป็นของตัวเองด้วยนะครับที่สามารถผลิตได้ทั้งเฟอร์นิเจอร์และผนังตกแต่งต่างๆเนี่ย
อื
อ่
มันสามารถคุม
ม
า
budget ได้
ใช
นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการประกันหลังการขายที่มองว่าสามารถทำได้ดีกว่าใครแน่นอน
่
โอ
โอ้โ
ประมา
้
ห
ณนี้ครับ
เป็นไง
ได้ทั้งราคาที่ถูกลงแล้วได้คุณภาพด้วย
ครับ
ครับทีนี้อยากทราบว่าระยะเวลาการทำงานของทาง Luxury Living อะครับว่าต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยประมาณกี่วันครับ
หลังจากทำแบบนะครับประมาณ
ครับผม
7-8 วันก็ถ้าเกิดลูกค้าโอเคแล้วไม่มีการแก้ไขแบบเนี่ยเราจะนับ30
อืม ครับ
วันตั้งแต่ทางนิติอนุมัติให้เราเข้าไปตกแต่งของคอนโดนั้นๆใช่ประมาณนั้นครับครับ
อืม อืม 1 เดือนพร้อมเข้าอยู่เลย อ๋อ นี่แหละครับคือ Luxury Living นะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่โอ๊คมากๆเลยครับที่พาเรามาดูห้องสวยๆมาดูผลงานของทาง Luxury Living ที่เป็นคนออกแบบนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ครับ
ครับผมสุดท้ายนะครับเราก็จะมาสรุปให้ฟังว่าทำไมต้องเลือก Luxury Living ครับ Five Reason Why 5 เหตุผลทำไมต้อง Luxury Living ข้อ 1 ตกแต่งให้ครบชอบห้องแบบไหนแค่บอกมาเขาจัดให้ได้ทุกขั้นตอนครับทั้งออกแบบ Built-in เลือกเฟอร์นิเจอร์ วอลเปเปอร์ผ้าม่านพื้นผนังหรือจะ renovate เขาจัดให้ได้หมดครบในที่เดียวเลยครับ
ข้อ 2 จบตามไทม์ไลน์หลังคุยแบบจบเริ่มงานและจบงานภายใน 30 วันตามไทม์ไลน์สบายใจหายห่วงครับ
ข้อ 3 ไว้ใจได้แน่คำว่าทิ้งงานไม่มีในพจนานุกรมครับคุณสบายใจได้เลยว่างานจะจบโดยไม่มีปัญหาให้ปวดหัวเลยครับ
ข้อ 4 กล้ารับประกันจุดแข็งที่ไม่มีเจ้าไหนให้เนื่องจากมีโรงงานเฟอร์นิเจอร์เป็นของตัวเองครับดังนั้นจึงกล้ารับประกันงานได้เป็นอย่างดีครับ
ข้อ 5 งบแค่ไหนก็จัดให้ครับด้วยข้อได้เปรียบต่างๆทำให้สามารถทำราคาให้ท่านได้ตามงบที่ต้องการครับไม่บานปลายรับรองได้ว่าคุ้มค่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านอย่างแน่นอน
สำหรับใครที่สนใจบริการนี้นะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทั้งทาง Inbox แล้วก็ทาง LINE นะครับเพราะว่าทาง Living Insider ของเราเนี่ยได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับผมยังไงก็วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ